โรงเรียนอนุบาล
อนุบาลด้วยเพื่อน
อนุบาลหมีน้อยเหรอ
อนุบาลสังคีตวิทยา
ฮะ
ก็แล้วก็ลืมอะไรมา
กูอีกแล้วเหรอ
คือมาเดจาวูมา
โอ้ไอสัตว์เอ้ย
พังไม้ ปั่นเครื่องครับ
แล้วเจอกูเลย โอ้โหเฮียไม่ทันได้ไงวะ
เนมิซิสคุงอีกแล้วเลย
อยู่กับผมครับอยู่กับผม
โอ้โห skill check ไม่พลาดเลยกูไอ้เหี้ย
โอ้โหอยู่กับผมครับ
โอ้โห
เหี้ยอย่างกระโปเลยกูไอ้สัส skill check ไม่พลาดเลย
กูโดนละกูโดนละ กูโดนละกูโดนละไม่มีไม้ไม่มีไม้กูแตก ไปแล้วกู ไปแล้วกูเฮียไม่รอดแล้ว
จะเสร็จก็ไม่เสร็จว่ะ
ไม่ไล่คุณปอยนะมันไม่ไล่คุณปอยนะ
อยู่ผมอยู่ผม
ไม่ไรละไม่ไรละ
มันจะเก็บหนวด คุณปอยกลับมาเครื่องเมื่อกี้ได้ปั่นปั่นมันไปฮิวเลย
นะครับ
ผมฉีกไกล
ถ้าพี่ไอ้มันต่ำไปไวๆอ่ะอย่าเพิ่งฉีดยา
ใช่รอมันเข้าขั้นสามค่อยฉีด
ไล่ผม
เฮ้ยมี perk การกดขี้ด้วยคืออะไรวะ
ไอ้ skill check มันจะเล็กตอนอะไรวะกูจำไม่ได้
พามาบ้านเล็กพามาบ้านเล็ก
มาฮิวเลยฮิวเลย
ตบปั๊มพันเล็ก ลงมาให้ที ไอ้ผมบังให้ทีนึงอ่ะ บังให้ว่าไม่รู้
ไล่ผม
แต่อีกทีในขั้นสามเลยนะ คือเข็มรอแล้วก็ได้ มันจะได้ขั้นสามละ
ล้มละ
นี่ไง
เนี่ย
เฮียสู้หน่อยวะ
เอฟดีเอฟดีโหทั้งต่ำเลยเหรอวะ
ใช่เดี๋ยวนี้ในซินปรับใหม่แซขึ้นเร็ว
ไงก็ต้องยอมมันอะ
สู้
ไม่ก็ต้องใช้สูตรไอ้ไม้อะ
แขวนนะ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 
ก็โดนอะไรอ่ะ เขาฉีดแล้ว
ที่ทำไม
เดี๋ยวติดอะไรวะ
มาไปทางบ้านเล็กนะ killer
โอเคไปกู
ติดโนวัน
โอ๊ย
นอนแดงนะ
ติดเข้มอ่ะ
จะไปกล่อง
นอนแดง
มีไปซ่อมเครื่องด้วย
killer กลับมาเฝ้าผม
ติดเข็มแล้วติดปอดกำบัง เฮียปอดกำบังนานด้วย
ต้องปั่นเครื่องด้วย
มันไปโรงเรียนนะ killer ไปอยู่หน้าโรงเรียนตอนเนี้ย กลับมาหาผม มอง
ที่ต้อง25%
killer อยู่กับผมนะเฝ้าเลยคราวนี้ยืนมองเลย ปั่นคนนึงปั่นคนนึง ครับ
เมื่อก่อนอ่ะ
กำลัง
ก๊อฟอ้อมไปใช่ปะ
ยังไม่มีใครมาตอนนี้ผมจะตกเฟสแล้วนะ
ไปคนหนึ่งใครที่ไม่ติดไอเนี้ยคุณปอยก็ได้
ผมว่ากันมา
โอ้คุณปอยอยู่นี้เลย ชิบหายละไปทำให้ยังวะ
คุณทอม
ยัง
คุณพีน่าจะตก
เว้ยมันติดฟอร์ดกำบังไอ้สัตว์โดนต่อยทีกูล้มเลย
ผมก็ติดเพิ่งหายไปเมื่อกี้นี้แหละ
คุณอมลบ เรียบร้อย ไม่ได้รอดแล้วผมว่ายากซอมบี้ยืนขวาง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เมื่อกี้เจ็บมันติดปอกกำบังอะมันแล้วมันติดน้ำด้วย
ผมบอกแล้ว เออ
เฝ้ากันเฝ้า
ฟอร์ดกำบังแม่งก็โคตรช้าเลยสัตว์จะหมด
เฝ้า
จ๋าจ๋าเป็นนาทีแล้วมั้ง
เออนาทีนึงอะปล่อยหิวดีหิวผมดี
มา มาผม
โดมเทเองโดมเทเองก็ปั้นยาวคุณปั้นเครื่องปั้นเลย ปอกกำบังหมดละถ้าปอกกำบังหมดแล้วไม่กลัว
อะทอมเทสให้ได้แน่นะ มึงเจ็บอยู่นะ
เอาผมตายเดี๋ยวเขาเนี่ย
ไม่ผมที่
ถ้ามึงล้มนี่คุณเทียตายเลยนะเว้ย อ๋อ อ่ะอันนี้มานี่เอง
มาเดไอสัตว์เย็ดแม่
หอม ทานไหม
ฐาน
ทันอยู่ฮะ แต่ผมก็จะแตกแล้วนะ <laughs> ไล่ผมสุดไอเนี่ย
ไล่เหรอ
เอาสุด
เคไม่มีที่บังเหรอ
ไม่มีครับ
ก็ต้องไปบัง
ต้องไปบัง
จะลงไปปั่นซะหน่อย
นอนไม้นอนไม้
ไม่ทันโอ้ย
โอ้จบแล้ว
ก๊อฟอยู่ไกลอ่ะไม่ทัน
เอานอนไหมอ่ะ ไกล
ไม่ทันไม่ทันโอ้ยคุณปอไม่ทันหรอกไม่ทันยังไงไม่ทันระยะนี้ไกลเกิน
คิวขึ้นมาก่อนเลยแล้วกัน
เสียหายไปฟรีครับหนึ่งนาย
อยู่ต่อเลยอยู่ต่อเลย
ไม่รอดฟรีแล้ว
รอดไปอยู่ในหลุมมาดิซี่คนเลยเกมนี้
กูแล้วพี่มึง
แข่งอะไรแข่งให้เสร็จ ผมเล่นมันเอง เฮ้ยก๊อฟอีกสัตว์
เรียกซอมบี้
วิ่งวนแม่งอยู่ในบ้านนี่แหละ เครื่องมึงเสร็จก๊อฟมันลงมากระทืบเครื่องกู
สวย เอ้ยลืมนิว
เสาขาว
วิ่งมาก่อนวิ่งมาวิ่งมาโอ้ย
ซอมบี้เหรอ
แล้วต้องไปวิ่งเขาเร็ว นิ่งได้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 นิ่งนิ่งนิ่งหยุดหยุด
อะไรเหี้ย
หยุดหน้าต่าง
เหี้ยไม่
มันอยู่แถวกู
ไม่โดนอีกสัก
เสียงหัวใจมันอยู่แถวเนี้ย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเฝ้ากูไอ้สัตว์
ขอเฝ้าเลยเหรอ
ตอนขึ้นไหน
เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันยืนอยู่ที่เดิมเลยยืนดูที่เดิมเลยอะ
หน้าถนนเหรอหรือว่าไง
ข้างบนข้างบนตรงรถขาวเลย
มันยืนแสดงว่า รอบไม่ขึ้น
อ๋อเห็นแล้ว
มีรถ ไม่ขึ้นไม่หลอดไม่ขึ้นมีรถตรงเครื่องมีรถตรงรถขาวเครื่องหนึ่งแล้วก็บ้านใต้ดินเครื่องหนึ่งคุณปอยลงไปปั่นเครื่องบ้านใต้ดิน
แล้ว
ให้กอมมาเทศผมมีทีมหลัง นั่นแหละคุณคอยเข้าทางบ้านนั่นแหละเข้าบ้านเลยแล้วก็ลงมาใต้ดินไปเลย ลงไปปั่นเลย
ตีกู
เอ้า
เออพร้อม
มาดิสัตว์ มาดิเฮีย
<coughs>
มึงได้แค่ไหนกันวะฮะ เฮ้ยเฮีย มันยังไม่หมดไม่ใช่เหรอวะ
มาแล้วมั้งน่ะ
ยังไม่ไปแต่มาช่วยผมได้
เรียบร้อย
อ้าวเหี้ยเอ้ยพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตเรียบร้อยครับ
ไอ้นี่
ไป
ไม่แถมมาไม่ใช่ทอมไม่ใช่
เฮ้ย
คุณก๊อฟเอาสมาธิเหนือพิกัดมาด้วยเหรอ
ไอ้สัตว์ได้กดเร็วไปเฮีย
อยากได้บ้างอะ
ใช่
โอ้โฮ
อะไรเหรอ
ไล่ผมครับ
ไล่ผมดิผมว่าแล้ว
โอ้ย
ใช่เหรอ
มาดึงได้มาดึงได้มันเหล็กกันอยู่
มาแล้ว
อืมมันเที่ยน่าเกลียดเกิน
ไป
กลับมาเอาไม่อุ้มมานี่มานี่มานี่บอลมานี่มันฮิวกันฮิวกันดีกูบัน โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ซอมบี้เหี้ยเหี้ย
แต่โดนซอมบี้ตีซอมบี้แดงด้วยมั้งซอมบี้วิ่งโคตรเร็วอ่ะ
ปอยมึงต้องส่องไฟฉายให้มันบอดก่อน
เออเดินโคตรเร็วเลย
เออ นั่นแหละ ใช่เพื่อน
มาไปข้างหลังแล้ว
มันเห็นออร่าซอมบี้
มาบังอยู่บังอยู่
มากลับไปเฝ้าไอ้เหี้ยเล่นชอบเฝ้าไอ้สัตว์เนี่ย มันโดนไอ้สัตว์
โอ้โหแล้วเครื่องใกล้กันสามเครื่องนี่คือ
อยู่ตรงไหนเครื่องนึง
อยู่ใต้ดินเครื่องหนึ่งข้างหน้ากูเครื่องหนึ่งซ้าย
เครื่อง
ตอนนี้เขาอยู่ไหนนี่
ไกลๆกูนิดหน่อยเครื่องหนึ่ง คือมันเรียงแถวตรงเลยสามเครื่องอ่ะ ตรงไปเลยเห็นยัง
โอ้ยเหี้ยกูว่าไอ้ทำไมมันแคมป์ตรงนี้ไอ้สัตว์
ผมปั่นเครื่องนี้ไว้ประมาณ 90% แล้วอะ
แห้ง
ปั้นเลยก็ได้นะทอมปั้นไปเลย มันเฝ้านะมันเฝ้ายาวต้องปั้น ต้องให้คุณ
ใช่ๆๆๆ
ทองไปช่วยย่ามาช่วยไปปั้นเลย
ไปเลยเหรอ
ไปช่วยทอมปั้นอ่ะเครื่องนู้นอ่ะ เครื่องสายโรงเรียน
ใช่ถ้ามันเห็นสองมันไล่แน่ถ้ามันเห็นสองมันไล่แน่ต้องรอเนียนดึง
เออว่ะ
ไล่คุณทอมนั่นอะ
ไปดึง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 ไป
ปล่อยไปดึง
มาดึงผมได้
ดึง
ทอมยาว
ไปแล้วไปแล้ว
ยาวไหมไม่
ไปยาวนะ
ยาวกลับกลับกลับ
ยาว
เหี้ยมาแล้ว
เพื่อนมีที่ดึงอ่ะ
ไล่ผมเหี้ยแล้วเขากลับไป
มันไม่ไล่หรอกมันเฝ้า มันโยกแกล้งปอยไม่ต้องไปกลัวมัน มันไม่ไล่มึงหรอก ถ้ามึงยังไม่เข้าไปช่วย
มันก็อ้อมหลังบ้านมา
โอ้ไม่ทันแล้ว
อ้อมหลังบ้านมาก็ได้อ้อมหลังบ้านมาครับ
บอยต้องอ้อมหลังบ้าน ตรงนั้นมันเห็นเดินอย่างนั้นมันเห็น
อ่ะทำบ้านแบง
มาแล้ว
รอแป๊บ มันเห็นเว้ยมันเห็นหลังบ้านอีก
แม่งมองแล้ว
ยืนจ้องอย่างนี้เลย ที่หายละ
กูจังหวะแรกหน้าเข้าไปเทรดเลยจังหวะก่อนจะโดนตีอ่ะโดนตีเจ็บอ่ะ มันจะไม่เทรดนี่คือมันเฝ้าเอาตายอย่างเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ได้ละ
ปล่อยพุ่งเข้าไปเลยตอนมันหันปุ๊บพุ่งไปเลย
เอาหนึ่ง
ต้องอีกรอบหนึ่งอะ
เฮ้ยมันให้ช่วยมันถอดมาโอ้ย ก็พลาดที่ก็ตาย
คนก็บล็อก โอ้โห
เออไม่ทันครับบ๊ายบาย แขวนต่อเลยครับ
ขาวๆอีก
ว่า ผมว่า
ลองเปิด
ซอมบี้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะลองดูไหม
ประตูไหม
โอ้มันบี้พวกข่วยเอ้ย
อย่าอย่า
คุณทอมล้มมันอะ
ไอ้ทำล้มแล้ว
ดึงได้ก็ดึงได้ได้กูลากยาวกูลากยาว
กูอ่านเกมถูก
มาดิสัตว์เสียเวลากูหน่อยปะล่ะ
มีซอมบี้ด้วยอ่ะ
มาดิเหี้ยเย็ดแม่ ได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์อะไรอะไรมึงทำเหี้ยอะไรของมึง ทำเหี้ยอะไรของมึง มาดิสัตว์
เฝ้าเก่งอยู่กับหมาเฝ้าบ้าน
อยากรู้มันได้แค่ไหนกันวะ เอ้าไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
โอ้
เทคไงหมุนเทค
เด็กคนเหี้ยเลย
หมุนแบบจานเจอะพอฟาดแล้วปุ๊บแล้วก็มาสไลด์ถ่ายได้อีกทีหนึ่งนิดนึง เดี๋ยวนะ
ปอยมึงต้องวิ่งออกก่อนล่วงหน้าเพื่อน
ฮัลโหล
เพิ่งจะเห็นเนี่ยใช่เลย
เขาสั่งเขาคิดแค่10 บาทเขาก็เลยว่าเขาน่าจะลืมเรื่องไข่ดาวไปแล้วบอกว่าเขาคิดแค่40 บาท
เขาไล่ยาวจ้า เขามาหาหนูค่ะพี่ หนูกำลังจะล้มค่ะตอนนี้ชาร์จสาม
ไม่ แต่ได้แค่40
สองหนึ่ง
เพราะเขาคิดแค่40 บาท
ไม่โดนเฉยเลยอ่ะ
เป็นเนเมซิส
โอ้ ปั่นยาวๆเลยนะ ไม่ต้องช่วยแล้ว เขาไปไล่ต่อนะจ๊ะ
เสียงไอ
เจอสองที
เปิดตู้
โอ้ยอย่าไอ้เชี่ย
ไออีกแล้ว
อย่า
น่ะไอเมื่อกี้มันก็เลยกลับมา
อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอีก
เรียบร้อย
<laughs>
<laughs>
โอ้จะ
ผมว่าผมไอ้นี่ละ
ตายกูก็ตายเอา
มันจะให้มันไปตายเบสเมนต์ไหนครับ
เออ โอ้อะไรกูต่อด้วยไอ้สัส
ปล่อยมึงก็นั่งฮิวหน้าด้านไปเลยเนี่ย เออ
ไม่
มันจะฆ่ามึงไว้เพื่อน
ฆ่าหมด
ครับ
ฆ่าหมด
จบไอ้เหี้ยไป
<laughs> ฝ่ายเล่นเฝ้ากากากไอ้เหี้ย
ดี ดีกว่ารอดไอ้เหี้ยไป
มันฆ่าหมดมันฆ่าหมด
ตามไปก็ได้อะ
เสียเวลาไอ้สัตว์
อืม ไปอย่างน้อยไอ้เหี้ย ก็ไปได้ กันทั้ง
ตายสี่
ตายสี่แล้วปีนี้ไม่เหมือนกันไหม
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
อย่างน้อย
ใกล้เคียง
ก็ได้ไปด้วยกันไง
เดี๋ยวเราก็ไปด้วยกัน
อย่างน้อยก็ได้ไปด้วยกันทั้งสี่คนเลย
เราก็ไปด้วยกัน
มา ร้านแก๊ส โอ้เจอแต่ไบค์ด้วย ต้องพับแหละ ไม่โดนครับตัวเอง โดนกูจุกไปก่อน โอเค วิ่งยาว โดนพับไปอีก ทิ้งเลย แต่ก็ใช้ไม้ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ไม่ข่าวด้วย เลือกเรา กลับไป ต้องฉีกเลย อันนี้ก็แค้นกูจัดนะไอเนี่ย ไม่โดนเฉยกูก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่โดน เออเอาวะกูก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เออ ตาสุดท้ายแห่งค่ำคืนมันต้องอย่างงี้สิวะ ประตู ไม่ใช่เครื่องนี้ที่เพื่อนปั่น เครื่องโน้นเหรอ เพื่อนจุกตึงจัด ทำไมมันไม่ปั่นวะ ปั่นให้เสร็จดิโอ้อะไรเนี่ย ทำไมไม่แข่งปั่นให้เสร็จอ่ะ โอเคเพื่อนแตะเครื่องละ เฝ้าเครื่องนั้นเหรอปั่นเครื่องใหม่ก็ได้ skill check แม่นๆก็ปั่นไว้ ไล่เอด้า เฮ้ย แย่นะเนี่ย เออ ตัวเรา โอ้โห ดีนะห้องวีไม่ใช่ตรงนี้ จุกดีทั้งเกมเพิ่งมาโดนเอาตรงนี้ ประตูบ้านเล็กน่าจะใกล้สุด เพื่อนยื้อให้อยู่แล้วพวกรีบวิ่งมา ทันอยู่นะนี่ ไอเนี่ยมันบล็อกได้อีกคนหนึ่งแล้วนะ เออสวยแล้ว ฮิวมันก่อนฮิวมันก่อน เพื่อนอีกคนยังออกไม่ได้ เออออกได้ สวย เกมสุดท้ายแห่งค่ำคืนนี้มันก็ต้องอย่างนี้แหละ รอด4เยี่ยมไปเลยฮะ คนจีน เดอะไบโอมี9วิบาร์บีคิวเสาขาวไม่ได้ใช้เลย อ้อมกอด กู๊ดไนท์ฝันดีจ้า